สำหรับเวทีสัมมนานะครับเปิดหน้าสภาเดินหน้าปฏิรูปประเทศนั้นต้องยกเลิกอย่างกระทันหันนะครับหลังจากที่ถูกเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรปฏิเสธให้ใช้สถานที่ในการจัดงานโดยอดีตสสพรรคเพื่อไทยได้เปิดเผยนะครับว่าเป็นผลมาจากการกดดันของสวสายแต่งตั้งครับ นายสุนัยจุลพงศธรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเปิดเผยสาเหตุของการยกเลิกจัดสัมมนาเปิดสภาเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ว่า เกิดจากพฤติกรรมของสมาชิกวุฒิสภาสายแต่งตั้งที่กดดันประธานวุฒิสภาจนนำไปสู่การไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่จัดสัมมนา โดยมีการนำชื่องานสัมมนามาใช้กล่าวหาโจมตีรัฐบาลเหมือนที่นำประเด็นชื่อกลุ่มสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนาหรือสปป.ล้านนามาใช้กล่าวหาว่าต้องการแบ่งแยกประเทศ
เปิดสภาเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทย ก็ไม่คิดแล้วครับว่าคำพูดแค่ชื่ออย่างเดียวเนี่ยจะกลายเป็นจุดที่ท่านสวที่ทำงานร่วมกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จะนำมากล่าวโจมตีว่าเป็นการกระทำที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญในการเปิดสภา แล้วก็แปลกมากครับก็ได้รับทราบข่าวทางวิทยุอีกนะฮะ ท่านกกต.ก็ให้สัมภาษณ์อีก นะครับท่านสมชัยบอกว่าเป็นการกระทำที่น่าจะผิดเหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะการแค่ตั้งชื่อว่าจะสัมมนาชื่อนี้ก็เป็นความผิดเสียแล้ว
ทางด้านของนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์อดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าพฤติกรรมของสวสายแต่งตั้งที่ออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้เป็นขบวนการเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ใช้พฤติกรรมและวาทกรรมเดิมๆหาประโยชน์ทางการเมือง โดยมองว่าเป็นโรคหวาดระแวงและโรคจินตนาการโดยเฉพาะนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งที่มักทำตัวเป็นนักฝัน
นี่ไงฮะอันนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเป็นเรื่องของการจินตนาการนะท่านสมชัยนี่ท่านเป็นนักฝัน ก็เขียนใน Facebook ประจำนะฝันอย่างโน้นฝันอย่างนี้ก็ฝันไปเรื่อยนะฮะบอกว่าถ้าเรามาอภิปรายกันเรื่องนี้เรามาทำเรื่องนี้จะกลายเป็นการทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะมันก็เป็นอะไรที่ที่ประหลาดที่สุดแล้วฮะ
นายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภายืนยันว่าไม่ได้ถูกกดดันจากสวสายแต่งตั้งแต่ปฏิเสธที่จะให้รายละเอียดถึงสาเหตุที่ไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่จัดสัมมนาโดยขอให้ไปสอบถามจากเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร